ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 5 นาฬิกานะครับ50 นาทีนะครับ เราก็จะพาท่าน หลังจากพาท่าน เยี่ยมชมนะครับทางด้าน โซนทางด้าน องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เราก็จะมาโซนทาง ด้านร้านค้า บ้านยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับโซนนี้ก็จะเป็น โซนร้านค้านะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับโซนร้านค้า ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เรา ขับรถเข้ามานะครับก็จะมีถนน ทางเข้านะครับทาง ท้ายนะครับองค์ปู่นะครับเข้ามา ก็จะมีถนน ตัดจาก ออกจาก ถนนทางหลวงชนบทสน4068นะครับเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเป็น โซน เข้ามาก็จะเป็นโซนทางด้าน ร้านค้านะครับเราเข้ามาเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามา ทางนั้นนะครับเข้ามาที่ตรงเราเห็นนะครับ ก็จะมาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นร้านค้านะครับร้านแรกก็จะเป็นร้าน นะครับช่างใหญ่นะครับร้านช่างใหญ่ ป้าสวนผักนะครับร้าน นะครับจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับ PT Skin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP Coco Sea Buckthorn พัดเบต้า คูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin แล้วก็ เซรั่มครีมก้อนแดดนะครับที่มองเห็น นะครับเป็นโซนร้านค้านะครับรถเข้ามา แล้วก็ หลังที่สองนะครับที่เห็นสังกะสีสีขาวๆนะครับ ก็จะเป็น น้ำแข็งใสนะครับแล้วก็ขนมหวานแอนเฟมิลี่นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ก็จะมี สีเขียวๆนะครับสีเขียวๆนะครับสีเขียวสีฟ้านะครับ ที่มองเห็นนะครับก็จะเป็น ร้านนะครับเสียเส้นนะครับดูแลโดย น้องปุ๊นะครับแม่น้องเหมียวชาแนลนะครับตอนนี้ก็ มาแล้วนะครับส่วนหลังสีเหลืองๆหลังคาสีแดงๆแหน่ไม่แดงแหน่นี่ก็จะเป็นร้านป้าคำใสนะครับ จำหน่ายเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับประเภทผ้าฝ้ายนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ สมพรปากนะครับหรือ ก็จะเป็นครัวกลางนะครับรวมด้วยนะครับเวลาเรา รับประทานอาหารนะครับหลังจาก นะครับ ปิดร้านตอนเย็นตอนไหนตอนเที่ยงนะครับ เราก็พากัน มาครับมาร่วมกันกินอาหารนะครับ ที่ครัวกลางนะครับ อันนี้ก็จะไปโซนร้านค้าโซน บ้านยูทูบเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลาะดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้าน นะครับนายช่างใหญ่นะครับ ก็เข้ามานะครับเลี้ยวซ้ายทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ก็ไปจัดเป็นลานจอดรถนะครับลานจอดรถ ลานจอดรถ ส่วนนั้นก็จะปลูกมันสำปะหลังกำลังขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น โซน นะครับบ้าน ยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะอยู่ในโซน ริมถนนนะครับริมถนน นะครับริมถนน ด้านหน้า บ้านยูทูบเบอร์นี่ก็เป็น ลานจอดรถนะครับลานจอดรถ นี่นะครับลานจอดรถ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ จากถนน ทางหลวง ชนบทสน4068นะครับมาเลยนะครับ มาเลยแล้วก็ยาวมายาวมาจะ นี่นะครับ ไปสุดที่สวนยางสวนมันนี่ก็สุดริมสวนมัน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสแลมเขียวล้อมรอบนี่ก็แต่ก่อนก็จะเป็น นะครับครัวกลางนะครับตอนนี้เราย้ายครัวกลางไปที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับ ตอนนี้สแลมเขียวๆนี่ก็เป็นที่เก็บของนะครับเก็บของ นี่นะครับหลังที่หนึ่งหลังที่สอง หลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้า หลังที่หกหลังที่เจ็ดหลังที่แปดนะครับหลังที่เก้า หลังที่10นะครับ ถ้านับ หลังที่10นะครับ หลังที่11นะครับหลังที่11ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ท่ามกลางฝนตกนะครับฝนตกลิ้นนะครับตอนเช้าๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นโซน บ้านยูทูบเบอร์นะครับ ถัดไปก็จะเป็นที่ เก็บของนะครับเก็บของ นี่นะครับ ก็จะมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะครับ สิ้นสุดอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น บ้าน ลุงหว่างนะครับ ลุงหว่างน้องตอง เด้อนะครับ ตอนนี้ก็ กลับไปอยู่บ้านนะครับกลับไปอยู่บ้าน ตอนนี้ก็กลับไปอยู่บ้าน นะครับ ไม่ใช่วัน ผิดนะครับไม่ใช่วันเสาร์นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ แม่นอยู่บ่นะครับวันศุกร์ อันนี้ครับก็เป็นโซน เราจะไปดูโซนด้านหลังนะครับ เราจะไปดูโซนด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น โซนด้านหลังนะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลัง เต็ม แปลงนานะครับตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ ถัดมาก็จะเป็น พื้นที่นะครับพื้นที่ล็อกนะครับ นี่นะครับพื้นที่ ล็อก10ล็อกแต่ละท่านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง นี่ครับก็ น้ำก็กำลังนะครับ กำลัง ท่วมขังนะครับ ในแปลงนานะครับสามารถ นะครับไถ โค่น ไถโค่นไถหุดนะครับ ทำนานะครับ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลัง บ้านยูทูบเบอร์นะครับของเรา นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นที่เก็บขยะเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกลินอยู่นะครับ น้ำในนาก็ สามารถไถหว่าน ปลูกข้าว อันนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งนะครับผักบุ้ง กำลังขึ้นนะครับผักบุ้ง ผักสวนครัวนะครับด้านหลัง ตอนนี้ก็จะมีผักบุ้งนะครับ มีผักบุ้ง ก็จะมี สระน้ำด้านหลังครับอันนี้ก็จะมีปูนะครับ ปูกำลังวิ่งลงน้ำนะครับ นี่นะครับปูกำลังวิ่งลงน้ำ นะครับเรือเราก็มีเหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ ก็จะมี นะครับสระน้ำนะครับด้านหลัง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมายทีพีสกินไม่ว่าจะเป็นทีพีกาแฟทีพีโกโก้ ทีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำ เจลล้างหน้านะครับครีมบำรุงผิวหน้า ทีพีสกินนะครับเซรั่ม ครีมกันแดดนะครับสบู่ฮันนี่โซปนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 09856526 0632425644 และ 923924458 นะครับ ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ